นักข่าวพลเมืองโตเฮาทุ่งไชยค่ะ พาไปที่โรงเรียนทุ่งสิมวิทยาคม ตำบลโคกจานที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อีกพิกัดที่น้ำท่วมสูงค่ะ คุณครูแล้วก็ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเจ้าหน้าที่เทศบาลจับมือกันช่วยกันขนอุปกรณ์ รถตัดหญ้าลำโพง เครื่องดนตรี หนีน้ำไปไว้ชั้นสองของอาคารเรียนค่ะ
อาคารที่เห็นนี่อาคารเรียนหลังเดิมนะครับ เป็นอาคารชั้นเดียวนะครับท่วมท่วมไปครึ่งหลังนะครับ
หลังเหนียวขึ้นภาคสองเลย
ครึ่งหลังเลยนะครับ น้ำก็เข้าทุกห้องนะครับ
เขามองไหนนี่นี่เขาซอกประตูเลยเนี่ย
สวัสดีครับผม ซอยโรงเรียนครับศิษย์เก่าเอา ของขึ้นครับ
เออนะฮะ
พยุงไหน
มันส้นบ่ตัวหลังเบิ่งหลัง
ส้นขนาด
ส้นบ่
ส้นกดเรือลงเหรอเนาะ
นะครับ เก้าอี้นะครับโรงเรียน
อ้าวส่งต่อเลยขอขอจอดรอ
ตอนนี้น้ำท่วมมิดหัวนะครับ
ตีความหมายของคำว่ามิดหน่อยดิ
มิดหัวจมหัวเลยนะครับ
จมหัวเลยนะ
ไม่สามารถลอยน้ำได้นะครับ ต้องใช้เรือ ได้เรือจากปภนะครับ มาช่วยเหลือนะครับ วันนี้ โดยทีมงานกองช่างเทศบาลตำบลโคกจานเป็นพลขับ
ครับครับนี่แหละ
ในภาพค่ะความสำคัญก็คือต้องใส่ชูชีพเพราะว่าจุดนั้นน้ำท่วมสูงนะคะ ชุมชนที่นี่อยู่ในลุ่มลำห้วยวะ แล้วก็ลำห้วยสำราญค่ะ เวลาน้ำมารับจากสองลำห้วยปริมาณน้ำจึงเยอะทำให้มีน้ำหลากเข้าท่วมห้องเรียนชั้นที่หนึ่งตอนนี้ท่วมทั้งหมดของชั้นหนึ่งแล้วนะคะ บางจุดมีรายงานว่าน้ำลึกประมาณสามเมตรด้วยกันค่ะคุณผู้ชม นี่คือสถานการณ์ในพื้นที่จุดหนึ่งที่ศรีสะเกษ